รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศจากทีมข่าวคุณภาพที่จะนำเสนอข่าวสารที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับเช่นเคยในช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้มีประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศของเรานะครับทางรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ก็จะหยิบยกขึ้นมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามไม่ว่าจะเป็นข่าวสารเศรษฐกิจการเมืองสังคมหรือแม้กระทั่งศิลปะวัฒนธรรมรวมไปถึงปัญหาความเดือดร้อนปากท้องของพี่น้องประชาชนเราก็จะนำเสนอข่าวสารเพื่อส่งต่อประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปสู่การแก้ไขปัญหาให้ตรงจุดนะครับส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยครับ
วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บ้านเลขที่ ยี่สิบทับหก หมู่ที่ เจ็ด บ้านทุ่ง ตำบลสะท้อน อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ซึ่งมีนางสาวแสงเทียน จันแก้ว อายุ สามสิบห้า ปี เป็นเจ้าของบ้าน ได้โทรศัพท์แจ้งให้หน่วยกู้ภัยของมูลนิธิอริโยสามัคคีนาทวี ให้ช่วยส่งเจ้าหน้าที่ไปจับงูที่แอบเลื้อยเข้าไปนอนขดตัวอยู่ในบ้านเลขที่ดังกล่าว หลังจากที่นายปฏิพลมณีโชติได้รับแจ้งจึงได้พร้อมด้วยนางสาวสาวลักษณ์ทักคำแหง พร้อมอุปกรณ์ในการจับสัตว์เลื้อยคลานรุดเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุและจับงูที่บ้านหลังดังกล่าว เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงบ้านที่เกิดเหตุพบเป็นงูจงอางตัวใหญ่เลื้อยเข้าไปนอนขดตัวอยู่ที่บริเวณหลังบ้าน เจ้าที่จึงได้นำอุปกรณ์ในการจับงูเข้าไปทำการจับงูจงอางทันที โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาอยู่พักหนึ่ง สามารถจับงูจงอางเอาไว้ได้ นำมาวัดความยาวได้ สี่ เมตร จึงนำใส่กระสอบเพื่อเตรียมนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ที่วัดพลวง พระครูประดิษฐ์ศาสนการ เจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอิน ประธานที่ปรึกษากองทุน นิธิพระพุทธบาทพลวง นำพุทธศาสนิกชน นักแสวงบุญ ร่วมพิธีแสดงมุทิตาจิต ขอพรหน้ารูปเหมือนบูรพาจารย์ และกล่าวคำสักการะบูรพาจารย์ ที่บุกเบิกงานนมัสการ รอบพุทธบาทพลวงให้การจัดงานเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวง เขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีในปีนี้ เป็นไปด้วยความราบรื่นหลังหยุดมาหนึ่งปี เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลังจากนั้นที่บริเวณสันเขื่อนพลวง นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำหัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชน ประชาชน นักแสวงบุญ ร่วมพิธีบวงสรวง ปิดป่าเปิดเขา โดยพระครูประดิษฐ์ศาสนการ เจ้าอาวาสวัดทุ่งตาอิน ประธานที่ปรึกษากองทุน นิธิพระพุทธบาทพลวง เป็นประธาน สวดคาถา ปิดป่า ทั้งนี้งานเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี ที่เคยจัดขึ้นเป็นประจำ ต้องมาหยุดเมื่อปีที่แล้วเนื่องจากโควิด สิบเก้า ระบาด คณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคจังหวัดจันทบุรี ได้อนุญาตให้มีการจัดงานภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด และต้องจองผ่านแอป คิว คิว ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเท่านั้น ไม่รับ Walk-in หน้างาน โดยผู้ที่จะขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทพลวงบนยอดเขาคิชกูฏต้องเป็นผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็ม โดยแสดงเอกสารการรับวัคซีน หรือการยืนยันทางแอปพลิเคชันหมอพร้อม แสดงเอกสารรายงานผลการตรวจโควิด สิบเก้า ด้วย อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ เอ ที เค ไม่เกิน สาม วัน คลิปวิดีโอถ่ายโดยผู้ที่ขับรถผ่านมาเจออุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม คนขับรถกระเด็นตกลงไปด้านล่างสะพาน นอนนิ่งขาหักผิดรูปอาการสาหัส ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองชลบุรีและเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย มูลนิธิไตรคุณธรรมได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนราวสะพาน คนขี่กระเด็นตกลงไปด้านล่างได้รับบาดเจ็บสาหัส เหตุเกิดบนสะพานกลับรถเกือกม้าบางปะกง กลับรถไปกรุงเทพมหานครหมู่ที่สอง ตำบลตำรุอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบชายไม่ทราบชื่อ อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี ตรวจค้นในตัวไม่พบเอกสารใดๆ ไม่ทราบชื่อนามสกุล นอนหมดสติปลุกไม่ตื่นอาการสาหัส ขาซ้ายหัก ศีรษะแตกเป็นแผลฉกรรจ์ กู้ภัยเร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้น และประสานรถกู้ชีพโรงพยาบาล วิภาราม มารับตัวไปรักษาทันที ตรวจสอบบนสะพานเกือกม้า พบรถจักรยานยนต์ ยามาฮ่า นูโว อิลิแกน สีขาว หมายเลขทะเบียน งองู ลอลิง มอม้า ห้าสามสอง ชลบุรี ล้มอยู่ ค้นในรถพบเอกสารหน้าเล่ม ทะเบียนชื่อว่านายวิทูลยิงป่า อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หมู่ที่ เจ็ด ตำบลปราสาท อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ไม่ทราบว่าเป็นเจ้าของรถผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือไม่ จากการสอบถามนายพิชิตกุลบุตร อายุ สามสิบห้า ปี เปิดเผยว่าตนเองได้ขับรถขึ้นเกือกม้า จะข้ามไปยังฝั่งกรุงเทพมหานคร เห็นรถจักรยานยนต์นั้นล้มคว่ำอยู่ จึงได้จอดลงมาดู พบว่าคนขี่รถจักรยานยนต์ตกลงไปด้านล่าง จึงได้พยายามวิ่งไปบอกรถด้านล่าง และรีบโทรศัพท์แจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง ให้กู้ภัยมาช่วยเหลือดังกล่าว เบื้องต้นตำรวจคาดว่าชายคนดังกล่าวคงขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็ว แล้วหลุดโค้ง รถจักรยานยนต์ล้มอยู่ด้านบนสะพาน แต่ร่างกระเด็นร่วงลงมา ได้รับบาดเจ็บสาหัสดังกล่าว อย่างไรก็ตามจะได้ติดตามหาญาติและดูข้อมูลจากกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้ง เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
นายวิทูลยิงป่า ยิง
ศูนย์วิทยุเมืองนครนายกได้รับแจ้งเหตุมีคนร้ายเข้ามาลักทรัพย์ภายในบ้านบริเวณร้านขายปลาหมึกย่างริมทางบ้านเลขที่สี่หมู่ที่สี่ตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกอยู่ใกล้แถวหมู่บ้านพรสรันเจ้าที่สายตรวจรถจักรยานยนต์ได้เข้าไปตรวจสอบที่บ้านที่เกิดเหตุและได้ประสานตำรวจสายสืบเมืองนครนายกให้เข้าไปหาข้อมูลเก็บหลักฐานในเช้าของวันนี้พบนายพุทธิชัยเกตบรรจงอายุสามสิบเอ็ดปีและคุณกาญจนาเพิ่มเพียรอายุสามสิบปีสองสามีภรรยารอเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ที่บ้านได้พาเจ้าที่เข้าไปดูในห้องนอนชี้จุดที่คนร้ายได้เข้ามาทางหน้าต่างของบ้านมีรอยนิ้วมือติดอยู่ที่กระจกเจ้าที่ตำรวจจึงได้เก็บข้อมูลหลักฐานเพื่อติดตามตัวคนร้ายนำมาดำเนินคดีต่อไปจากการให้สัมภาษณ์ของคุณกาญจนาเพิ่มเพียรเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุเล่าว่าเมื่อช่วงเที่ยงคืนตนเองกับสามีได้ออกมานั่งติวหนังสือเตรียมสอบบรรจุข้าราชการครูที่หน้าบ้านโดยปล่อยให้ลูกสาวนอนหลับอยู่ในห้องนอนโดยติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้เพื่อดูลูกสาวผ่านทางโทรศัพท์มือถือและต่อมาได้ยินเสียงลูกสาวนั้นร้องไห้เสียงดังจึงได้ดูที่โทรศัพท์มือถือพบมีชายวัยรุ่นตัดผมทรงสกินเฮดใส่เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นได้เข้ามาในห้องนอนได้เข้ามาจับตัวของลูกสาวทำให้ลูกสาวนั้นตกใจร้องไห้เสียงดังทำให้คนร้ายตกใจรีบกระโดดหนีออกหน้าต่างเข้าป่าและหลบหนีไปส่วนทรัพย์สินคนร้ายยังไม่ได้อะไรไปจึงอยากจะฝากถึงทุกคนที่ได้ดูข่าวนี้พอที่จะรู้เบาะแสตัวคนร้ายว่าเป็นใครให้แจ้งมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สาม หนึ่ง คนร้ายคนนี้กล้ามากที่เข้ามาถึงในบ้านได้และฝากเจ้าที่ตำรวจช่วยติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ขึ้นครับ
ค่ะก็เมื่อคืนนี้นั่งติวหนังสือ หนูกับแฟนนั่งติวหนังสืออยู่ข้างหน้าบ้านใช่ไหมคะก็คือลูกเนี่ยจะหลับไวประมาณสักสองทุ่มไม่เกินสามทุ่มก็คือจะหลับแล้วสองทุ่มครึ่งก็คือหลับค่ะเราก็จะออกไปอ่านหนังสือพอดีกำลังจะสอบก็ไปอ่านหนังสือแฟนก็ออกไปนั่งเป็นเพื่อนอยู่ข้างหน้าบ้านน้องก็จะนอนอยู่ในห้องคนเดียวค่ะแต่พออ่านหนังสือเสร็จแล้วก็จะเข้าไปนอนกับน้องเนี่ยค่ะไม่ได้ปล่อยให้น้องอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้ไปตลอดทั้งคืนค่ะพอทีนี้เราก็จะมีกล้องวงจรปิดก็คือดูลูกตลอดเวลาทีนี้พอลูกร้องเนี่ยก็ ได้ยินเสียงแอะแอะเนี่ยก็คือจะรีบวิ่งเข้ามาแล้วแล้วทีนี้ระหว่างที่เดินเข้ามาเนี่ย แฟนก็ดูชะโงกดูในโทรศัพท์ในในกล้องอะค่ะว่าเออลูกเป็นอะไรลูกลุกหรือยังอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าเขาเห็นคนผู้ชายเนี่ยเดินผ่านกล้องออกไปทางหน้าต่างค่ะเขาก็เลย
อืม
วิ่งตามเข้ามาก็เปิดไฟเลยเราก็ตกใจเออว่าเป็นอะไรเขาบอกว่ามีคนเข้ามาตอนแรกก็คิดว่าล้อเล่นพอหันไปทางหน้าต่างหน้าต่างก็เปิดเปิดโล่เลยค่ะแล้วก็เปิดแอร์ไว้
อืม มีรอยเปิดดู
ใช่ค่ะเปิด
อืม
หมดเลยแล้วพอเดินไปตรงนั้นก็มีน้ำอยู่ที่พื้นอ่ะพื้นมันแฉะ พื้นมันแฉะแฉะอยู่อะไรเงี้ย
อืม มีร่องรอยการเหมือนมีคนเข้ามา
ใช่ค่ะแล้วพอไปย้อนดูกล้องก็คือเห็นจริงๆ
อืม
ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลกระแชงชั้นสองจัดฝึกอบรมโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบลโดยมีพันตำรวจเอกนพพลพัฒน์สิทธิสมบูรณ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสามโคกเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยพันตำรวจโทจตุพงศ์สมมังรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสามโคกพันตำรวจตรีสุวัชระภูรพัฒน์สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสามโคกส่วนภายในงานโดยมีร้อยตำรวจเอกสุรินทร์วงคุดรองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสามโคกร้อยตำรวจเอกสันทัศน์ผานชำนาญรองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสามโคกร้อยตำรวจตรีมงคลทองนาครองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสามโคกและดาบตำรวจประทีปกมลรักษ์ผบ.หมู่ป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสามโคกได้ให้ความรู้กับผู้เข้ารับการอบรมด้านพันตำรวจเอกนพพลพัฒน์สิทธิสมบูรณ์ผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสามโคกเปิดเผยว่าพิธีดังกล่าวเนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันเกิดอาชญากรรมในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นประกอบกับสถานภาพกำลังพลของข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรสามโคกไม่สอดคล้องกับปริมาณของอาชญากรรมที่เกิดขึ้นรวมทั้งการรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีนโยบายให้ข้าราชการตำรวจแสวงหาความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่โดยออกระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าด้วยการส่งเสริมให้ประชาชนชุมชนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในกิจการของตำรวจโดยคัดเลือกตัวแทนจากผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนนักเรียนนักศึกษาผู้นำกลุ่มมวลชนต่างๆจำนวนห้าสิบคนเพื่อรับการอบรมในระดับสถานีตำรวจในครั้งนี้
เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
นายเฉลิมพลมั่งคั่งผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดมุกดาหารเที่ยวมุกสุขทั้งปีตรุษจีนมุกสองประจำปีงบประมาณ
และกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดมุกดาหาร ให้พี่น้องเราชาวมุกดาหารได้ จ่ายซื้อของ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้ความร่วมมือภาครัฐภาคเอกชนมูลนิธิการกุศลมุกดาหารสมาคมเมืองสามธรรมและสมาคมคนไทยเชื้อสายจีนเวียดนามชาวไทยเชื้อสายจีนและภาคประชาสังคมข่าวจังหวัดมุกดาหารเปิดพิธี และภาคประชาสังคมข่าวจังหวัดมุกดาหารพิธีเปิดจัดขึ้นที่บริเวณหน้าศาลหลักเมืองมุกดาหารศาลเจ้าฟ้ามุงเมืองศาลเจ้าแม่สองนางพี่น้องและบริเวณถนนสองนางสถิตตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนางวรรณาบุตรดีสิงห์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดมุกดาหารกล่าวว่าจังหวัดมุกดาหารเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างไทยลาวเวียดนามและจีนโดยในแง่ของการท่องเที่ยวจังหวัดมุกดาหารมีประเพณีตามเทศกาลต่างๆซึ่งสามารถผลักดันให้เป็นการยกระดับการท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพได้ โดยกิจกรรมดังกล่าวถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญอย่างหนึ่งที่จะยกระดับการท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหารได้ นอกจากนี้ในบริเวณเดียวกันยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นสีสันยามค่ำคืน นั่นคือกิจกรรมสตรีทอาร์ตมุกดาหาร ซึ่งจัดขึ้นในครั้งนี้เป็นครั้งแรก ทั้งนี้เพื่อเป็นการยกระดับและการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัด เป็นการสร้างรายได้ให้แก่ประชาชน สร้างการรับรู้และการประชาสัมพันธ์ อัตลักษณ์ขนบธรรมเนียมประเพณีของชุมชน เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างนักท่องเที่ยวและวัฒนธรรมชุมชนในท้องถิ่น รวมถึงเป็นการขยายระยะเวลาพักโดยเฉลี่ยของนักท่องเที่ยวให้เพิ่มขึ้น เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้ประกอบการ ด้านที่พักโรงแรม โดยกิจกรรมตรุษจีนมุกครั้งที่สอง มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ ถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ประชาชนที่สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ตามวันและเวลาดังกล่าว บรรยากาศเนื่องในวันไหว้ของเทศกาลตรุษจีนในพื้นที่เขตอำเภอเบตงจังหวัดยะลา ชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่ต่างนำบุตรหลานญาติพี่น้องประกอบพิธีไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษเพื่อขอพรความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว เนื่องในวันตรุษจีน ถือเป็นวันปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสายจีน โดยส่วนใหญ่จะนำของเซ่นไหว้มาตั้งโต๊ะไหว้กันที่บริเวณหน้าบ้านซึ่งของเซ่นไหว้ยังคงเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่และขนมมงคลต่างๆเหมือนกับทุกปีที่ผ่านมาส่วนภายในบ้านก็นำเครื่องเซ่นไหว้ไหว้แปะกงเจ้าที่ที่คอยคุ้มครองให้คนในบ้านอยู่เย็นเป็นสุขและไหว้บรรพบุรุษเพื่อให้คุ้มครองลูกหลานซึ่งถือเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในวันปีใหม่หรือวันตรุษจีนทั้งนี้ในเขตเทศบาลเมืองเบตงพันตำรวจโทจาริพัฒน์ทองแดงผบชกตชดสี่สิบสี่ได้ให้เจ้าที่ตชดเพิ่มความเข้มข้นในการรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนโดยให้ประสานหน่วยกำลังต่างๆในพื้นที่ทางเจ้าที่ตำรวจสภ.เบตงทหารฝ่ายปกครองและกองกำลังภาคประชาชนให้เพิ่มความเข้มงวดตรวจตรารักษาการความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนให้เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากในพื้นที่ข้างเคียงยังคงมีเหตุการณ์ก่อกวนของผู้ไม่หวังดีอย่างต่อเนื่องส่วนพื้นที่รอบนอกทางเจ้าที่ตชดอสก็จัดชุดลาดตระเวนทั้งเส้นทางหลักทางรองพร้อมทั้งมีการตั้งด่านตรวจค้นบุคคลยานพาหนะสิ่งของแปลกปลอมป้องกันผู้ไม่หวังดีลักลอบเข้ามาก่อเหตุในวันตรุษจีนหรือวันปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสายจีน สวนสัตว์สงขลาจัดแคมเปญรับตรุษจีนชวนเที่ยวสวนสัตว์สงขลาไหว้เทพเจ้าและเลี้ยงเสือสร้างพลังชีวิตสร้างสิริมงคลรับปีเสือระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ สำหรับการจัดกิจกรรมเทศกาลวันตรุษจีนภายในสวนสัตว์สงขลา มีกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โดยได้มีการจัดทำซุ้มเจ้าพ่อเสือให้บริการนักท่องเที่ยวสำหรับไหว้เทพเจ้า อันถือเป็นการสร้างพลังและเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต เพื่อต้อนรับปีเสือ พร้อมรับทางหยวน เสริมโชคลาภ ต้อนรับนักท่องเที่ยวบริเวณด้านหน้าส่วนแสดงเสือ เพื่อให้ได้เข้ามามีส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่ง เป็นพี่เลี้ยงเสือในปีเสือทอง โดยสามารถเลือกอุปถัมภ์ผ่านกล่องมงคลสีแดงจำนวน สาม กล่อง คือกล่องที่หนึ่ง เลี้ยงเสือสร้างพลังชีวิต กล่องที่สอง เลี้ยงเสือสร้างสิริมงคล และกล่องที่สาม เสริมโชคลาภ พร้อมทั้งได้จัดเซียมซีสำหรับทำนายดวงชะตานักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวสวนสัตว์สงขลาตามความเชื่อของคนจีน การไหว้เทพเจ้าจะสามารถช่วยลดทุกข์ลดเคราะห์กรรมได้ โดยเฉพาะคนที่เกิดปีชง จะช่วยทำให้เบาบางลงได้ สวนสัตว์สงขลาจึงเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้ามาเที่ยวชมสวนสัตว์สงขลาในช่วงเทศกาลวันตรุษจีนนี้ ซึ่งนอกจากจะได้เที่ยวชมสวนสัตว์แล้วยังได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นพี่เลี้ยงเสือผ่านกล่องมงคล อันเป็นการช่วยส่งเสริมความเป็นสิริมงคล เสริมดวงชะตาโชคลาภและปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิต ที่โดมลานอเนกประสงค์วิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรง อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย วิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรง ได้รับมอบหมายจากอาชีวศึกษาจังหวัดสุโขทัย ให้ดำเนินการโครงการประเมิน ว่าที่ร้อยโทดรนิคม เหลี่ยมจุ้ย ประธานกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานในพิธีเปิดงาน โดยมีนายคทาวุฒิเทพยศ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรง เป็นผู้กล่าวรายงาน และนำคณะกรรมการ คณะผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดอาชีวศึกษาเยี่ยมชมให้กำลังใจนักศึกษา และให้คะแนนแต่ละกลุ่มงานที่ส่งเข้าประกวดในครั้งนี้ จากการประเมินสิ่งประดิษฐ์คนรุ่นใหม่ดังกล่าว มีผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศดังนี้ ประเภทที่หนึ่ง สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมซอฟต์แวร์ และระบบสมองกลฝังตัว ผลงานประตูคัดกรองอุณหภูมิ จากวิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัย ประเภทที่สอง สิ่งประดิษฐ์ด้านการประกอบอาชีพ ผลงานเครื่องคัดผลมะม่วง จากวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัย ประเภทที่สาม สิ่งประดิษฐ์ด้านผลิตภัณฑ์อาหารไทย ผลงานผลิตภัณฑ์เสริมรสมายองเนส ผสมแกงมัสมั่น เสริมแป้งกล้วยน้ำว้าดิบ จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุโขทัย ประเภทที่สี่ สิ่งประดิษฐ์ด้านพลังงานทดแทน เพื่อการเกษตร ผลงานรถเข็นพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อการเกษตร จากวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัย และประเภทที่ห้า สิ่งประดิษฐ์เพื่อประโยชน์ต่อสาธารณชน ผลงานหัตถศิลป์ ถิ่นพระรุ่งเจ้า จากวิทยาลัยการอาชีพศรีสำโรง ผลงานของน้องๆนักศึกษาในสังกัดอาชีวศึกษาสุโขทัย ได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้ จะเป็นตัวแทนสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ นวัตกรรมอาชีวศึกษาของจังหวัดสุโขทัย เพื่อเข้าประกวดผลงานในระดับภาคและระดับประเทศ มุ่งสู่ความสำเร็จเป็นสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ นวัตกรรมอาชีวศึกษาต่อไปทั้งในประเทศและต่างประเทศ กู้ภัยอุทัยธานีจุดลานสักได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีไฟไหม้บ้านตายายที่บ้านประสานสุขเลขที่ สามศูนย์เก้า หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลลานสัก อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานี หลังจากได้รับแจ้งเจ้าที่กู้ภัยอุทัยธานีจุดลานสักพร้อมด้วยรถน้ำองค์การบริหารส่วนตำบลลานสักแผนการทางลานสักนำรถน้ำจำนวนสามคันมายังที่เกิดเหตุพบเป็นบ้านไม้สังกะสีเจ้าที่เร่งระดมฉีดน้ำจนเพลิงสงบลงโดยใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีระหว่างนั้นได้มีชาวบ้านได้มองเห็นพระหลวงพ่อเคลือบที่อยู่บนกองไฟไม่แตกและไม่ไหม้ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือสัจจวาจาแห่งจังหวัดอุทัยธานีทำเอาชาวบ้านต่างก็ยกมือไหว้หลวงพ่อเคลือบเชื่อบารมี ทราบต่อมาว่าเจ้าของบ้านตายายชื่อว่านางทองคำชาวนายกอายุ หกสิบเก้า ปีและนายสมนึกบัวอ่อนอายุ เจ็ดสิบสาม ปีเป็นสองสามีภรรยากันจากการสอบถามนายวีรวัฒน์เนืองนุชอายุ สามสิบสอง ปีซึ่งเป็นชาวบ้านที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็เห็นกลุ่มไฟที่เกิดขึ้นภายในบ้านเนื่องจากช่วงนั้นไฟนั้นยังไม่โหมมากคนเดียวคงช่วยไม่ไหวหวั่นได้รับอันตรายจึงได้ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาช่วยอย่างที่เกิดเหตุระหว่างนั้นไฟก็ได้โหมลุกไหม้มากขึ้นพร้อมกับมีลมแรงจนทำให้บ้านของตายายนั้นมอดทั้งหลังส่วนสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้บ้านของตายายนั้นเจ้าหน้าที่ยังหาสาเหตุไม่ได้เนื่องจากการตรวจสอบอยู่ระหว่างความมืดอย่างไรก็ตามเช้าวันนี้เจ้าที่จะเร่งตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงอย่างละเอียดอีกครั้งว่าสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้สาเหตุเกิดจากอะไรพร้อมกับมีการช่วยเหลือคุณตาคุณยายเป็นการเบื้องต้นด้วย
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ของเราลงไปที่ทำข่าวมาเพื่อนำข่าวคุณภาพมานำเสนอต่อคุณผู้ชมให้ได้ติดตามรับชมกันเช่นเคยเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ได้ผ่านทางสี่ช่องทางหลักด้วยกันช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์นะครับช่องทางที่สองทาง Facebook Fanpage สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์ช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์และช่องทางที่สี่ช่องทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ทีวีออนไลน์เช่นกันนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะในการที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเราลงไปที่ทำข่าวที่มีคุณภาพนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ